ไปดูเรื่องของการจับกลุ่มยาบ้ากันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจับได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ประมาณ 3 ล้านกว่าเม็ดนะคะ เรื่องนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ 191 พร้อมหน่วยข่าวกรองทหารกองทัพบกค่ะ มีการไปทลายขบวนการค้ายาเสพติด แล้วก็ยึดยาบ้าอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ ประมาณกว่า 3 ล้านเม็ดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ต้องบอกว่านายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าระหว่างที่ถูกจับกุมได้เนี่ยยังติดกำไลข้อเท้า EM อยู่เลยค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ 191 พร้อมหน่วยข่าวกรองทหารกองทัพบกนะคะ ร่วมกันจับกุมนายอัชรสิทธิ์ หรือว่านายบิวอายุ 36 ปีที่อยู่ระหว่างการติดกำไล EM ด้วยนะคะ ในคดีพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีพร้อมด้วยของกลางก็คือยาบ้าจำนวน 15 กระสอบ รวมประมาณ 3 ล้านเม็ดนะคะ ในรถยนต์ยี่ห้อ Isuzu D-Max สีดำ จับได้ที่บริเวณถนนสายโพพระยามดแดง ตำบลโพพยา อำเภอเมืองสุพรรณ ก่อนจะมีการขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบของกลางอีก 80,000 เม็ด รวมของกลางทั้งสิ้น 3 ล้านกับอีก 80,000 เม็ดค่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมคะมันก็สืบเนื่องมาจากการจับกุมตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหา 1 ราย พร้อมด้วยของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 5 ล้านเม็ดค่ะในพื้นที่ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนขยายผลจากเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าวเนี่ยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ต้องหาได้มีการใช้รถยนต์ยี่ห้อ Isuzu D-Max สีดำในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนติดตามรถยนต์คันดังกล่าวเรื่อยมาค่ะ ต่อมานะคะในวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการติดตามรถยนต์ยี่ห้อ Isuzu D-Max จากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี โดยรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยนะคะ ได้ขับขี่มุ่งหน้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ต่อมารถยนต์ของผู้ต้องหาได้ขับขี่มุ่งหน้าไปยังบริเวณซอยเปลี่ยวนะคะ ที่อำเภอบ่อพลอยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถติดตามเข้าไปสะกดรอยได้ค่ะโดยรถยนต์ของผู้ต้องหาได้เข้าไปจอดเนี่ยใช้เวลาสักประมาณ 15 นาที หลังจากหายเข้าไป 15 นาทีนะคะ คุณผู้ชมคะโผล่กลับออกมาค่ะ แล้วก็กลับมาใช้ถนนเส้นที่มุ่งหน้าไปยังถนนหมายเลข 3351 มุ่งหน้าอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ไปรับยาเสพติดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการติดตามอย่างต่อเนื่อง พอมาถึงบริเวณถนนโพพระยาศรีประจันรถยนต์คันดังกล่าวได้เลี้ยวเข้าถนนอุ่นใจที่บริเวณตำบลมดแดงที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวขอตรวจค้น แล้วก็จับกลุ่มจากผลการตรวจค้นนะคะ ก็พบผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางดังกล่าวที่บอกไป คือภายในรถอีซูซุคันนี้มีของกลางก็คือยาบ้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าไอการที่เขาเลี้ยวเข้าไปในซอยเปลี่ยวเนี่ยน่าจะไปรับยาเสพติดมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่รถออกมาเจ้าหน้าที่ก็ตามออกมาเรื่อยๆ จนสามารถที่จะจับกุมได้ แล้วในรถคันดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ไปพบยาเสพติดจริงๆนะคะจำนวนประมาณ 3 ล้านเม็ดค่ะทีนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้เนี่ยนะคะ ผู้ต้องหาคนดังกล่าวก็ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจบ้านหลังหนึ่งค่ะ ในพื้นที่อำเภอศรีประจันที่จังหวัดสุพรรณบุรี คือบ้านหลังนี้จะเรียกว่าเป็นบ้านไหมเพราะว่าลักษณะเนี่ยเป็นเพิงพักเพื่อเอาไว้เก็บข้าวเปลือก ซึ่งผู้ต้องหาเขาให้การว่าจุดนี้ล่ะค่ะเป็นจุดที่เก็บพักยาเสพติดก่อนจะนำไปส่งให้กับกลุ่มลูกค้าจากผลในการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ไปพบยาบ้าอีกจำนวน 8 ก้อนด้วยกันคุณอัน ก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณ 10,000 เม็ดรวมจำนวนยาบ้าที่ไปพบในเพิงนี้อีกประมาณ 80,000 เม็ดค่ะ เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจยึดของกลางไว้ทั้งหมดในรถ 3 ล้าน ในเพิงที่เอาไว้เก็บข้าวเปลือกเนี่ยอีก 80,000 เป็น 3 ล้านกับอีก 80,000 เม็ดสำหรับกรณีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการติดตามต่อเนื่องรถยนต์
ครับ
Isuzu D-Max คันนี้มาตั้งแต่การกระทำความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ 15 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมีการไปสืบทราบแล้วก็พบว่าพฤติกรรมในเครือข่ายกลุ่มยาเสพติดกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้รถยนต์คันนี้เนี่ยแหละค่ะเป็นรถยนต์ที่ขนยา เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการติดตามมาเรื่อยๆ จนสามารถมาจับกลุ่มนายบิวอายุ 36 ปีได้ในที่สุด และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะขณะที่จับกลุ่มอย่างที่บอกไปเนี่ยตัวนายบิวเองยังมีการสวมกำไล EM ที่ข้อเท้า ซึ่งเขาเองเนี่ยอาจจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเนี่ยนะคะ จากคดีพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี เรียกได้ว่าคดีชุกจริงๆสำหรับนายบิวนะคุณอั้น
ครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่สามารถทลายขบวนการค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นล็อตใหญ่นะครับยาบ้ากว่า 3 ล้านเม็ดกันเลยทีเดียวครับ